สวัสดีจ้า ขึ้นมาจากหนางานกับมาเก็บบักเขือพวงจ้าทุกคน นี่ค่ะ เก็บมาตำคนเนาะค่ะเนาะ ก็ได้บักเขือพวงพร้อมนะคะทุกคนนี่ เอาไม้ออกจาก รถเข็นนะคะ ก็มาเห็นนอคาเนาะค่ะเนาะนี่นอคา ดึงนอคา ดึงเอานะคะสิไปตำน้ำพริกนะคะ วันนี้นอคากับมีแต่นออวบๆนะคะบ่ได้ซับดอกค่ะ ดึงเอาเนาะค่ะโอ้ยมีแรงบ่ค่ะนี่เห็นบ่ค่ะ นี่บ่ได้ซับดอกค่ะดึงเอา เขือพวงนะคะเนาะ มีบะเขือพวงอยู่ค่ะ เอาไปตำน้ำพริกนะคะทุกคนนี่ค่ะ นี่ค่ะ ไม่จะได้เนาะค่ะบ่มีผู้ไทยให้ก็ว่างกล้องไปกล้องมานี่แหละค่ะทุกคนนี่เห็นบ่ นี่ค่ะ อ่า วันนี้เรามาเก็บมะเขือพวงกันนะคะ นี่ค่ะ ต้น พอแล้วก็ย่างก่อนค่ะ <laughs> ย่างอีกก่อนพี่น้องเอ้ยย่างหาเลาะ หาเลาะ หาเลาะผักเนาะค่ะเนาะ จอดเห็นผักว่าได้เขาก็จอด วันนี้เรามาเก็บมะเขือพวงกันนะคะ นี่ค่ะ อ่า วันนี้เรามาเก็บมะเขือพวงกันนะคะ นี่ค่ะ สวัสดีจ้า ขึ้นมาจากหนางานกับมาเก็บมะเขือพวงจ้าทุกคน นี่ค่ะ เก็บมา วันนี้เรามาเก็บมะเขือพวงกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไม่จะได้เนาะค่ะบ่มีผู้ไทยให้ก็ว่างกล้องไปกล้องมานี่แหละค่ะทุกคนนี่เห็นบ่ นี่ค่ะ อัน อยู่สองคนบ่ได้กินหลายดอกเขา ตัวนี้ก็ดึงบ่ได้เนาะค่ะบ่มีแห้ง เดี๋ยวสิไปดึงอีกก่อนค่ะได้หลายบ่ แต่พอ พอแล้วก็ย่างก่อนค่ะ <laughs> ย่างอีกก่อนพี่น้องเอ้ยย่างหาเลาะ หาเลาะ หาเลาะผักเนาะค่ะเนาะ จอดเห็นผักบ่ได้เขาก็จอดว่าพอแล้วก็สิลมเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่ค่ะนี่ค่ะ <laughs> นี่จ้าจอดนะคะ จอดแล้วก็ดึงนะคะ นี่ค่ะ โอ้ยนอคาเนาะค่ะเนาะ ตอนนั้นนอหลายหลายพี่น้องเลย นี่ค่ะ ไม่จะได้เนาะค่ะบ่มีผู้ไทยให้ก็ว่างกล้องไปกล้องมานี่แหละค่ะทุกคนนี่เห็นบ่ นี่ค่ะ ว่าพอเราก็สิลมเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่ค่ะนี่ค่ะ <laughs> นี่จ้า ว่าพอเราก็สิลมเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่ค่ะนี่ค่ะ <laughs> นี่จ้าเขือพวงนะคะเนาะ มีบะเขือพวงอยู่ค่ะ เอาไปตำน้ำพริกนะคะทุกคนนี่ค่ะเขือพวงนะคะเนาะ มีบะเขือพวงอยู่ค่ะ เอาไปตำน้ำพริกนะคะ ทุกคนนี่ค่ะเอาไม้ออกจาก รถเข็นนะคะ ก็มาเห็นนกคาเนาะค่ะเนาะนี่นกคา ดึงนกคา ดึงเอานะคะสิไปตำน้ำพริกนะคะ วันนี้ต้น ได้แล้วค่ะ <laughs> หลังจากหั่นเฮากะ สิขึ้นไปเนาะค่ะเนาะ จะขึ้นไปทำกับข้าวนะคะ ไปทำน้ำพริกพอแล้วก็ย่างก่อนค่ะ <laughs> ย่างอีกก่อนพี่น้องเอ้ยย่างหาเลาะ หาเลาะ หาเลาะผักเนาะค่ะเนาะ จอดเห็นผักว่าได้เขาก็จอด กินบ่ทัน เมื่ออยาก ตอนนี้กำลังอยากเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเอาหัวดอกค่ะกินแต่ยอดมันพอเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ไม่จะได้เนาะค่ะบ่มีผู้ไทยให้ก็ว่างกล้องไปกล้องมานี่แหละค่ะทุกคนนี่เห็นบ่ นี่ค่ะ อัน นี่สองคนบ่ได้กินหลายดอกเขา ตัวนี้ก็ดึงบ่ได้เนาะค่ะบ่มีแห้ง เดี๋ยวสิไปดึงอีกก่อนค่ะได้หลายบ่ แต่พอ อัน นี่สองคนบ่ได้กินหลายดอกเขา ตัวนี้ก็ดึงบ่ได้เนาะค่ะบ่มีแห้ง เดี๋ยวสิไปดึงอีกก่อนค่ะได้หลายบ่ แต่พอเอาไม้ออกจาก รถเข็นนะคะ ก็มาเห็นนกคาเนาะค่ะเนาะนี่นกคา ดึงนกคา ดึงเอานะคะสิไปตำน้ำพริกนะคะ วันนี้ตำป่นเนาะค่ะเนาะ ก็ได้บะเขือพ่วงพร้อมนะคะ ทุกคนนี่ นี่ค่ะ ไม่จะได้เนาะค่ะบ่มีผู้ไทยให้ก็ว่างกล้องไปกล้องมานี่แหละค่ะ ทุกคนนี่เห็นบ่ ค่ะ อัน นี่สองคนบ่ได้กินหลายดอกเขา ตัวนี้ก็ดึงบ่ได้เนาะค่ะบ่มีแห้ง เดี๋ยวสิไปดึงอีกก่อนค่ะได้หลายบ่ แต่พอตำป่นเนาะค่ะเนาะ ก็ได้บะเขือพ่วงพร้อมนะคะ ทุกคนนี่ อ่า วันนี้เรามาเก็บบะเขือพวงกันนะคะ นี่ค่ะ เอาไม้ออกจาก รถเข็นนะคะ ก็มาเห็นนกคาเนาะค่ะเนาะนี่นกคา ดึงนกคา ดึงเอานะคะสิไปตำน้ำพริกนะคะ วันนี้เขือพวงนะคะเนาะ มีบะเขือพวงอยู่ค่ะ เอาไปตำน้ำพริกนะคะ ทุกคนนี่ค่ะจอดนะคะ จอดแล้วก็ดึงนะคะ นี่ค่ะ โอ้ยนอคาเนาะค่ะเนาะ ตอนนั้นนอหลายหลายพี่น้องเลยนะคะ ทุกคนจ้า หนึ่งส่วนพ่อใหญ่แล้วก็ เอาไม้เนาะค่ะเนาะจอดนะคะ จอดแล้วก็ดึงนะคะ นี่ค่ะ โอ้ยนอคาเนาะค่ะเนาะ ตอนนั้นนอหลายหลายพี่น้องเลยนอคากับมีแต่นออวบๆนะคะบ่ได้ซับดอกค่ะ ดึงเอาเนาะค่ะโอ้ยมีแรงบ่ค่ะนี่เห็นบ่ค่ะ นี่บ่ได้ซับดอกค่ะดึงเอา อ่า วันนี้เรามาเก็บมะเขือพวงกันนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวไปต้มใส่กันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ไปต้มใส่กันตำน้ำพริกนะคะไปเอา ไปไปหุงข้าวหุงน้ำเดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปสิปิดคลิปกินข้าวนะคะ ทุกคน วันนี้เรามาเก็บมะเขือพวงกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้บักแข้งพร้อม เขือพวงพร้อมนะคะ เพื่อที่ไปตำป่นนะคะมื้อนี้ นี่ค่ะมีถุง ถุงหอยพร้อมค่ะนะคะ ทุกคนจ้าหนึ่งส่วนพ่อใหญ่แล้วก็ เอาไม้เนาะค่ะเนาะนะคะ ทุกคนจ้า หนึ่งส่วนพ่อใหญ่แล้วก็ เอาไม้เนาะค่ะเนาะ กินบ่ทัน เมื่ออยาก ตอนนี้กำลังอยากเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเอาหัวดอกค่ะกินแต่ยอดมันพอเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า ขึ้นมาจากหนางานกับมาเก็บบักเขือพวงจ้าทุกคน นี่ค่ะ เก็บบัก อัน นี่สองคนไม่ได้กินหลายดอกค่ะ ตัวนี้ก็ดึงบ่ได้เนาะค่ะบ่มีแห้ง เดี๋ยวสิไปดึงอีกก่อนค่ะได้หลายบ่ แต่พอ นี่ค่ะ ไม่จะได้เนาะค่ะบ่มีผู้ไทยให้ก็ว่างกล้องไปกล้องมานี่แหละค่ะ ทุกคนนี่เห็นบ่ นี่ค่ะ คน อัน นี่สองคนไม่ได้กินหลายดอกค่ะ ตัวนี้ก็ดึงบ่ได้เนาะค่ะบ่มีแห้ง เดี๋ยวสิไปดึงอีกก่อนค่ะได้หลายบ่ แต่พอได้แล้วค่ะ เดี๋ยวไปต้มใส่กันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ไปต้มใส่กันตำน้ำพริกนะคะไปเอา ไปไปหุงข้าวหุงน้ำเดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปสิปิดคลิปกินข้าวนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ได้บักแข้งพร้อม เขือพวงพร้อมนะคะ เพื่อที่ไปตำป่นนะคะมื้อนี้ นี่ค่ะมีถุง ถุงหอยพร้อมค่ะทุกคน คน เขือพวงนะคะเนาะ มีบักเขือพวงอยู่ค่ะ เอาไปตำน้ำพริกนะคะ ทุกคนนี่ค่ะนอค่ะกับมีแต่นออวบๆนะคะบ่ได้ซับดอกค่ะ ดึงเอาเนาะค่ะ โอ้ยมีแรงบ่ค่ะ นี่เห็นบ่ค่ะ นี่บ่ได้ซับดอกค่ะ ดึงเอา ออดนะคะ จอดแล้วก็ดึงนะคะ นี่ค่ะ โอ้ยนอคาเนาะค่ะเนาะ ตอนนั้นนอหลายหลายพี่น้องเลยออดนะคะ จอดแล้วก็ดึงนะคะ นี่ค่ะ โอ้ยนอคาเนาะค่ะเนาะ ตอนนั้นนอหลายหลายพี่น้องเลย อัน นี่สองคนไม่ได้กินหลายดอกค่ะ ตัวนี้ก็ดึงบ่ได้เนาะค่ะบ่มีแห้ง เดี๋ยวสิไปดึงอีกก่อนค่ะได้หลายบ่ แต่พอเอาไม้ออกจาก รถเข็นนะคะ ก็มาเห็นนอคาเนาะค่ะเนาะนี่นอคา ดึงนอคา ดึงเอานะคะสิไปตำน้ำพริกนะคะ วันนี้ กินบ่ทัน เมื่ออยาก ตอนนี้กำลังอยากเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเอาหัวดอกค่ะ กินแต่ยอดมันพอเนาะค่ะเนาะ นอคากับมีแต่นออวบๆนะคะบ่ได้ซับดอกค่ะ ดึงเอาเนาะค่ะ โอ้ยมีแรงบ่ค่ะ นี่เห็นบ่ค่ะ นี่บ่ได้ซับดอกค่ะ ดึงเอา ได้แล้วค่ะ <laughs> หลังจากหั่นเฮากะ สิขึ้นไปเนาะค่ะเนาะ จะขึ้นไปทำกับข้าวนะคะ ไปทำน้ำพริกได้แล้วค่ะ <laughs> หลังจากหั่นเฮากะ สิขึ้นไปเนาะค่ะเนาะ จะขึ้นไปทำกับข้าวนะคะ ไปทำน้ำพริกได้แล้วค่ะ เดี๋ยวไปต้มใส่กันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ไปต้มใส่